ครับผมสวัสดีครับ วันนี้มาที่อำเภอขุนหาญนะครับ ศรีสะเกษ มาช่วยดูรถให้หัวหน้าสนธยานะครับ อืม เรื่องก็พอดีมัน ไฮดรอลิกมันรั่ว มันรั่วฉีดที่แพคอนโทรลนี่แหละครับ นี่ครับ <laughs> ตอนนี้ประกอบไปแล้วครับ ซีกนี้ครับซีกบนนี่รอยต่อนั่นแหละครับ ก็เพิ่งทำเปลี่ยนซีลโอริงมาสักหกเดือนนี่แหละฮะ ฉีดเยอะเลยครับ ฉีดเยอะเลยก็เลยเดินเบาก็ฉีดนะฮะรอยต่อตรงนั้นนะครับ เป็น แผงๆนี่นะฮะ เออ โคมัตสุเรารุ่นห้าก็จะเป็นแผงๆอย่างนี้นะครับ เหมือนที่เคยลงคลิปนะครับถอดออก อันนี้ก็แบบด่วนเลยนะฮะ <laughs> ถอดถอดยกวางนี่แล้วก็เปลี่ยนโอลิงใส่พอดีเจอพอดีเลยครับโอลิงมัน รู้สึกน่าจะตัวใหญ่มากตัวตัวใหญ่นะครับเกินร่อง พอประกบเข้าไปก็เลยมันก็เบียดเป็นข้างๆเก็บไว้อยู่แต่มันก็หายไปละ อันนี้ครับหัวหน้าหัวหน้าครับสวัสดีครับขออนุญาตหน่อย <laughs> เจ้าของนะฮะนี่เจ้าของคนหนุ่ม อ่านี่อาณาจักรครับ เออ บอกภูเขาลูกนี้มันสูงไปหน่อยหัวหน้าบอกจะเอาไปถมแถว ขุนหาญให้มันหมดเหมือนกัน <laughs> ปลูก ปลูกนี่ครับปลูกก็ไม่จอมโตฮะเนี่ยนี่ปลูกยางพาราบอกเท่า ขาโอ่งนี่ก็ไม่โตไปไหนแล้ว หัวหน้าก็บอกทำนาไปเลยนี่ ดูถูกไม่ได้นะครับเห็นตัวเก่าๆอย่างเงี้ยเก่าๆนะเนี่ยเก่าแต่เก่าครับ นี่ฮะดูนี่ผลงานเขาครับ เรียบร้อยครับ บ่อสวยงามเลย อ่า ก็ทำการเปลี่ยนไปแล้วนะครับเร่งด่วนด้วยทั้งฝนตก ก็เลยไม่ได้อัดคลิปไว้ก็เหมือนเหมือนคันก่อนนั่นแหละครับ แยกชิ้นออกมาแล้วก็เปลี่ยนโอลิงตรงกลางนะครับ อ่า ก็แนะนำแนะนำหน่อยนะฮะโอลิงตรงกลางนี่เราเอาของแท้ดีๆใส่หน่อยนะครับไวตัน เออเพราะว่าขนาดนี่สำคัญ ถ้าผอมก็รั่วไวถ้าอ้วนไปหน่อยก็รั่วไวอีก อ่าต้องเอาพอดีจริงๆครับถ้าตัวนี้ นะครับ ก็ทดสอบไปรอบหนึ่งแล้วนะฮะ แล้วแรงดีจริงๆครับรถคันนี้ อ่า สุดยอดสุดยอด นี่ครับเครื่องเอียสูบ อ่า เนี่ย แรงแรง อ่าจูนปรับแต่งให้เรียบร้อยนะครับ อ่าเดี๋ยวอัดโหลดดูนะฮะ อ่า โอ้ แรงครับแรงจานปังดับเครื่องให้หน่อย ฝนตกแล้วครับตอนนี้ <laughs> ฝนก็ตกลงมาอีกแล้ว โอ้ในงานเร่งด่วนนะครับ พอจะหารก็มาตั้งแต่ตีห้า <laughs> จากร้อยเอ็ดถึง เสร็จพอดีบ่ายสองบ่ายสามฝนก็ตกนะครับโอ้ ถ่ายคลิปเก็บไว้หน่อย อ่าอ่าเอา ก็มีไม่มีอะไรมากครับตรงแพนี่ก็เอาเน้นเน้นนะครับเน้นให้มันพอดีขนาดนะครับถ้าใครจะเปลี่ยนนะครับไอตัวที่รอยต่อสิบเอ็ดตัวนี่แหละครับ เอาไวตันเอาของยี่ห้อสวยๆหน่อยนะฮะแล้วก็ต้องเป็นขนาดพอดีจริงๆอ่าจะได้ไม่มีปัญหาที่หลังนะครับ ก็จะปิดจ็อบปิดกันตรงนี้ก่อนนะครับฝนตกแล้วครับพี่น้อง ก็มี ต้องไปตรงโน้นของเจียมนะครับ รถซื้อมาใหม่เหมือนกันนะพ่อใหญ่หาน ซื้อมาห้าหกแสนทำงานไม่ได้อีกแล้ว โอเคโอเคขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ อ่า นี่ครับ เอฟ ซี หัวหน้าสนธยา เดี๋ยววันหลังมามีแต่เร่งด่วนหัวหน้า เดี๋ยววันหลังมาทางนี้จะได้มากินข้าวกินปลาด้วยกันนะครับนะ อ่าคนรูปหล่อครับฝั่งนี้ใครมาเนี่ยใจใหญ่ครับพึ่งพาได้ <laughs> ผมยังไม่ได้ดื่มดื่มกันสักทีเลย เดี๋ยวจะหาโอกาสหาโอกาสมาคุยกันโดยรถไม่ต้องวิจัยสักที ครับผม ขอบคุณนะครับหัวหน้า ครับผมสวัสดีครับ